โอ้โหมันเล็ง แอออดอะอะ อยากให้เธออยู่นะ หากมีฮิฮาหิน
หืม
อุ้ย
ใครวะ
พวกใครวะนี่พ่อก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ
เอ้า
ข้อที่หนึ่งนะนั่นน่ะ
หึ
ข้อที่หนึ่ง อันนี้พูดจริงข้อที่หนึ่ง ตายไปซะ
ใครอ่ะ
หนูนี่เอง
รู้ได้ไงว่าใครที่หนึ่ง
ก็พ่อไง ว่าเอาแอออดอะอา
โอ้ โอ้ยไม่โดน เอ้า
หนูไม่ได้ยิงนะหนูตายแล้ว
ทำไมช้าจังวะ
ไม่ต้องสไลด์เลย โอ้ยยิงกระสุนหมด แล้ว
เออ
มันจะทำให้กระสุน เยอะขึ้นและไม่จำกัดด้วยเอื้อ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  ยิงไม่โดนเลย ที่ยิงรัวไปเนี่ยไม่โดนเลยสักนัด โอ้โห ใครกันนะใครกัน ฉัน
<laughs>
ไม่เห็นจริงเหรอ
สไลด์ไปไหน
เขารัวกันมันจังวะ
โอ้ยเกือบ
เดี๋ยวดูสิหนูมีแมทเทอร์ ซ้าย ฟังเสียงเท้า หลังมีแน่นอน คุยกระสุนหมด โอ้เต็มหลังเลย เอาพ่อเหรอเอาที่ที่พ่อวิ่งหนีคือหนู
โอ้ย
ยิงแม่นจังเนาะ
โอ้ย
อุ้ยเต็มหน้า ยิงแม่นจัง
เอ้าใครมาวะ
ขอบคุณ โอ้โหยิงหัวแตกเลยอะ
อืม หลังมาหลังมา
โดนดิโดนดีโดนดีโดนดีโดนไปดี กะแม่นไหม
อ้าว
วิ่งมาสะดุ้งเลย
อันดับสี่ ไอ้อันดับหนึ่งอีกแล้ว
พ่อดูดิหลังจากยิงพ่อวิ่งมาเฮ้ยเงยหน้าขึ้นมาเฮ้ยตกใจ ปัง เต็มเป้า บุญลูกโม่อะ <laughs> ตาห้องห้องสร้างห้องกินกินกันเองนะ
เราต้องกลับไปยิงกันเองบ้างแล้ว
เฮ้ย ถ้าโคตรกวน หนูว่าท่าลิงมันกวนกว่านะ เขาอาจจะคิดว่าเฮ้ย
จะตีสองแล้วนั่นนะ
ลุงคนนี้ทำไมเล่นเก่งจังวะ
พ่อ